คลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการคราฟเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นนะ ก็จะมาบอกวิธีการใช้งานและก็ประโยชน์ด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อนนะ แล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับเพื่อน ผมจะทำตามคำถามนี้นะ สอนทำเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จำเป็นหน่อยครับ เดี๋ยวจัดให้เลยเพื่อนแบบละเอียดละเอียดนะ โอเค ก็ไปเริ่มกันเลย อันที่หนึ่ง เพื่อนต้องมีโต๊ะ smithy อันนี้ก่อนนะ
Wow.
ครับได้เลเวลยี่สิบนะเพื่อน เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลยแล้วกัน แล้วก็จะขึ้นไว้ให้ด้วย
オッケー。
เผื่อเพื่อนๆไม่เข้าใจนะ นี่เวลยี่สิบนะเพื่อนครับได้ในตัวนะ เพื่อนต้องมีโต๊ะนี้ก่อนนะ
Yes.
เมื่อเสร็จแล้วนะเพื่อน เพื่อนก็ต้องคราฟเครื่องจักรนะ นี่เลย เครื่องจักรหน้าตาแบบนี้ ก็คราฟได้ในโต๊ะ smithy นะเพื่อน เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้ให้ว่าได้เลเวลอะไร แล้วก็จะเลื่อนให้ดูด้วยนะ ว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค นี่ เลเวลสี่สิบแปดนะเพื่อน คราฟได้ในโต๊ะ smithy นะ โต๊ะไม้ที่เราวางเมื่อกี้ อาจจะใช้พวกทรัพยากรเยอะสักหน่อยนะ โอเค ก็ต้องมีน้ำมันด้วยนะเพื่อนนะ ในการติดเครื่อง
Yes.
นี่มันก็จะอยู่ในนี้นะเพื่อน ถ้าเรียนแอนแกรมมา
オッケー。
โต๊ะเครื่องจักรนะเพื่อน ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะ ในการคราฟเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ คือจะคราฟได้ในโต๊ะนี้ทั้งหมดนะ ในโต๊ะเครื่องจักรนี้ วิธีการเปิดใช้งานนะเพื่อน เพื่อนต้องทำน้ำมันแก๊สโซลีนมา เออ ไอ้ถังแดงๆเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ ก็ใส่เข้าไป เออ มันจะขึ้นให้กดออนเพื่อติดเครื่องนะ เพื่อนก็กดติดเครื่องได้เลย ไม่จำเป็นต้องปิดนะเพื่อน มันไม่กินน้ำมันขนาดนั้น
オッケー。
ถ้าขึ้นเขียวๆแบบนี้ใช้ได้นะเพื่อน เออ ก็ใช้งานได้เลย จะคราฟเครื่องใช้อะไรได้หมดนะ ต่อไปนะเพื่อนนะ สิ่งสำคัญที่ต้องมี เมื่อเพื่อนคราฟเครื่องจักรเสร็จแล้วนะ เราต้องมีระบบไฟ สิ่งที่ต้องเตรียมนะเพื่อน เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ เออ นี่เราต้องเดินระบบไฟนะ ให้ทั่วถึง
オッケー。
ขั้นแรกเราก็ต้องวางตัวผลิตไฟก่อนนะ ตัวนี้ เลเวลประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเลื่อนไปดูก่อนลืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เลเวลสี่สิบเก้านะเพื่อนนะก็ตามนี้เลย ที่ผมขึ้นไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะก็เรียนตามนี้
オッケー。
ก็ครับในโต๊ะเครื่องจักรเหมือนกันเพื่อนนะ อืม ก็วิธีการใช้งานนะเพื่อนนะใช้น้ำมันแก๊สโซลีน กด on เหมือนเดิมเมื่อยัดน้ำมันเข้าไปแล้ว ไฟก็จะทำงานนะ จะขึ้นเป็นแสงสว่างแบบนี้ สายไฟก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองนะ แปลว่าไฟเรามีใช้ได้
Oh my god.
ก็ครับได้ในเครื่องจักรเหมือนเดิม อาจจะใช้พวกสิ่งของเยอะสักหน่อย
หืม
นี่เห็นปะในเครื่องจักร จะครับพวกระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะ ตามนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะเพื่อนนะแผ่นนี้ นี่ เพื่อนต้องคราฟแผ่นนี้นะ ก็เรียน engram มาเลเวลสี่สิบแปด
オッケー。
นี่เลย อันนี้จะใช้พวกทรัพยากรไม่เยอะนะใช้แค่ไข่มุกแล้วก็เหล็ก แค่นี้เอง
Yes.
เมื่อเดินระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะสิ่งที่จำเป็นอีกอย่าง ก็คือตู้เย็นนะ เรียนมาเลเวลหกสิบนะเพื่อนอืม ก็ต้องเดินระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะ ถึงจะใช้งานตู้เย็นได้นะเพื่อน ต้องใช้ตัวกระจายไฟตัวนี้นะ ตามนั้น โอเคก็ครับได้ในเครื่องจักรเหมือนเดิมเพื่อน ตามนี้แต่มันจะมีสิ่งที่หายากอยู่นะ ก็คือแผ่นโพลิเมอร์ เพื่อนๆนี่งงกันมากเลยว่า มันหาได้จากไหนนะ คือมันมันต้องไปหา obsidian นะเพื่อน เดี๋ยวผมพาไปหาแล้วกัน เรียน engram มาก่อนเลยเวลสี่สิบแปด
オッケー。
เออเดี๋ยวผมพาไปหา ว่าก้อน obsidian เนี่ยมันคืออะไรนะ ป่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์ม obsidian ทั้งหมดนะในแผนที่ที่ผมขึ้นแล้วก็วงไว้ เพื่อนก็มากันได้
オッケー。
ก้อนมันก็จะเป็นก้อนดำๆนะเพื่อนนะ obsidian อืมเมื่อทุบแล้วมันก็จะเป็นก้อนแบบเนี้ยที่ผมขึ้นไว้ด้านซ้ายมือเออ นี่เราก็ทุบไปก้อนดำๆป๊าบ ก็เอาแองกิโลมา ก็จะฟาร์มได้เยอะหน่อย โอเค มันจะอยู่ตามยอดภูเขานะ ภูเขาลูกนี้ก็ถือว่ามีเยอะมาก แดนหิมะนี่จะมองยากหน่อยเพราะว่ามันจะ เป็นหิมะปกคลุมนะ
Wow.
มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะส่วนมากผมจะมาเขาลูกนี้แล้วก็ลูกข้างๆอีกลูกหนึ่ง ซึ่งมีเยอะเหมือนกันเพื่อน ก็มาได้เพื่อนตามนี้
Yes.
เดี๋ยวผมขึ้นแผนที่ไว้ให้นะเออ เพื่อนได้มาถูกก้อนดำๆนะก้อนดำๆสังเกตไม่ยากนะมันจะเป็นก้อนสีดำแบบนี้ โอเค นี่ ตรงนี้คือจุดที่ผมมานะ มันก็จะอยู่ด้านบนของภูเขาเลยนะเพื่อนนะ ขึ้นไปเลย ยอดเขาอ่ะ ยังไงก็เจอนะ จุดที่ผมวงไว้ โอเค ก็ตามนี้ ถือว่าเยอะเอาเรื่องนะเพื่อน
Oh my god.
ใช้ obsidian แล้วก็ซีเมนต์แค่นี้แหละ โอเค เมื่อได้ obsidian แล้วนะ ก็มา craft ในเครื่องจักร มันจะใช้แค่สองอย่างนะ obsidian แล้วก็ซีเมนต์ ซีเมนต์เพื่อนคงทำเป็นอยู่แล้ว
Yes.
เมื่อ craft ครบแล้วนะ ก็ craft ตู้เย็นมา เอาไปวางได้เลย นี่ วางเรียงกันได้เลยเพื่อน แต่ต้องมีตัวกระจายไฟแบบนี้นะ ให้ตู้เย็นมันขึ้นแสงสีเขียวแบบนี้ แปลว่าตู้เย็นใช้งานอยู่
Yes.
เออ ตามนี้แหละ นี่ มันก็จะชะลอทุกอย่างนะ ชะลอทุกอย่างที่สามารถเน่าได้อะ อืม ถือว่าดีเอาเรื่องนะ เป็นไง ชะลอเนื้อได้ อันต่อไปนะ ก็จะเป็นเตาย่างนะเพื่อน อันนี้ก็แนะนำนะ ควรมีเตาย่าง
オッケー。
ก็ได้ในเลเวลอะไรนะ พอดีมันมีเรื่องอะไรให้จำเยอะ โอเค เวลห้าสิบนะเพื่อน ก็เรียน engram มา เวลห้าสิบ craft ได้ในเครื่องจักรเหมือนเดิม
Yes.
เออ ทุกอย่างจะจบที่เครื่องจักรนะ มันไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่มันเป็นเครื่องที่จำเป็นนะ ก็เหมือนเดิมเพื่อน ใช้น้ำมันในการจุดเตา เออ น้ำมันแก๊สโซลีน ติดเตาก็เหมือนเดิมเลย ใส่น้ำมันเข้าไป ป้าบ กด on เหมือนเดิมทุกอย่าง เนี่ย มันจะเป็นพวกตระกูลจุดเตาเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้หมดเลยนะเพื่อน สังเกตง่ายๆ ถ้าเพื่อนใส่เชื้อเพลิง มันจะขึ้นเลย
オッケー。
ถ้าเพื่อนไม่ใส่เชื้อเพลิง มันก็จะไม่ขึ้นให้กด on นะ ตามนี้ ก็อัดเนื้อเข้าไปนะ ดีกว่าใช้กองไฟนะเพื่อนนะ เพราะว่ามันได้ทีละสิบสองนะ
Wow.
กองไฟนี่ได้ทีละหนึ่ง ซึ่งเสียเวลามาก ประมาณนี้แหละเพื่อน ก็ลองเอามาดู อันต่อไปนะที่จะแนะนำก็คือเตาจะเป็นเตาแก๊สนะ
Wow.
เตาแก๊สนี่เพื่อนก็ต้องเดินระบบน้ำให้เรียบร้อยนะ จะเป็นท่อน้ำธรรมดาเดินมา แล้วเราก็คราฟเตาเนี่ยไปวางบนท่อน้ำ
オッケー。
ตอนนี้ผมวางบนท่อน้ำนะ ไม่ได้วางบนพื้น ผมแค่เอาพื้นมาปูปิดเฉยๆ
Hmm.
โอเค แต่ตอนนี้มันอยู่เวลอะไรล่ะ ผมก็ลืมนะ มีเรื่องจำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ในเกม Ark นี้ โทษทีนะเพื่อนอาจจะช้าหน่อยผมลืมผมลืม เออ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆแล้วกัน ค่อยๆดู อืม มันไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ เออ ขออีกหน่อย โอเค เจอแล้วโหเวลแปดเก้านี่ว่า ก็ craft ได้ในเวลแปดเก้านะเพื่อน กดเรียน engram มา
Yes.
craft ได้ในเครื่องจักรเหมือนเดิม มันเป็นเตาแก๊สนะ ใช้แค่น้ำมันอย่างเดียวแล้วก็เดินระบบท่อน้ำมา โอเค ผมลืมนะ ลืมกดมา ลืมกดเรียน engram นะ ป้าบ เรียบร้อย นี่มันก็จะขึ้นในนี้นะ ในเครื่องจักร ก็กด craft มา โอเค เชื้อเพลิงที่ใช้นะ ก็จะใช้เป็นน้ำมันนะเพื่อน ในการจุดติดเตา เดินระบบน้ำแบบนี้มาให้เรียบร้อยนะเพื่อน
オッケー。
เดี๋ยวผมทุบให้ดูแล้วกัน ผมวางบนท่อจริงๆนะ นี่เห็นปะ ผมวางบนท่อน้ำนะ
Wow.
คือบนพื้นเนี่ยไม่ต้องปูก็ได้นะ แต่ผมปูให้มันแบบดูสวยงาม
オッケー。
ท่อน้ำนี่จำเป็นนะ ถ้าเพื่อนไม่เดินท่อน้ำ เพื่อนก็วางเตานี้ไม่ได้นะ
Yes.
สิ่งที่ต้องใช้ก็คือ เดินท่อน้ำมาแล้วก็น้ำมัน เพื่อจุดติดเตาแค่นี้แหละ เอาไปทำ kibble ทำอะไรได้หมดนะ ตามนี้ ทำ kibble ไวมาก ถือว่าใช้ได้เลย อันต่อไปนะเพื่อน ก็จะเป็นพวกเครื่องบดนะ บดยา เออ ที่จริงเราต้องใช้ครกใช่ไหม ในการบดยาแล้วก็ทำซีเมนต์ เครื่องนี้เราก็สามารถแบบ บดได้ไวมากนะ บดยาแล้วก็บดซีเมนต์ บดหิน บดดินปืน คือไวมาก ได้เลเวลแปดสิบสองนะ อาจจะใช้พวกทรัพยากรเยอะหน่อย จำเป็นนะอันนี้จำเป็น ครับได้ในเครื่องจักรนะเพื่อน อืม เพื่อนจะลืมครกไปเลย ครกนี่คือกากไปเลยอ่ะ เออ แต่เพื่อนมีเครื่องนี้ ดีมาก นี่ สิ่งที่ต้องใช้นะ ในการติดเครื่องก็คือไฟแล้วก็น้ำมัน เดินระบบไฟมาให้เรียบร้อยนะเพื่อน อืม แล้วก็ใส่น้ำมันไป จุดเตาเหมือนเดิม กดออน
オッケー。
นี่ก็จะค้าพวกทองแดง ดินปืน ซีเมนต์ ยา คือคราฟได้หมด เหมือนครกทุกอย่างแต่ไวกว่า อันนี้จำเป็นนะ เพื่อนต้องมี นี่เห็นไหม เก็บได้เยอะนะ
Yes.
ต้องมี ต้องมี อันนี้ต้องมีติดบ้าน อันต่อไปนะเพื่อนที่ต้องมี ก็คือเตาหลอมเหล็กนะ คือจะหลอมได้ไวมากเพื่อน แต่ใช้ทรัพยากรโคตรจะเยอะ เออ อันนี้ ได้เลเวลแปดสิบนะ ต้องใช้เหล็ก สองพันห้าร้อย นะเพื่อนถ้าจำไม่ผิด เออ จริงด้วย สองพันห้าร้อย นะ คือใช้เหล็กเยอะมากในการสร้างมันเนี่ย ก็สร้างในเครื่องจักรเหมือนเดิมเลย เออ ครับมาเพื่อน แล้วก็เอาไปวาง แบบนี้ ใช้น้ำมันเหมือนเดิมนะ ในการจุดติดเตา
オッケー。
นี่ เออ กด on เลย ป้าบ แต่ผม on แล้วผมจะไม่ on อีกนะ จะเป็น off ก็จะได้เหล็กที่แบบโคตรจะเยอะเพื่อน คือไวมาก ไวกว่าเตาธรรมดาเยอะ อันต่อไปนะ ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ผมขอแนะนำ เวลาเราแบบเล่นถึงท้ายเกมเนี่ย เราจะมีของที่มันเยอะมาก
Yes.
ไม่รู้จะเอาไปเก็บที่ไหนนะ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้เก็บของเหล็กนะ แบบเก็บได้สามร้อยกว่า เออ สามร้อยห้าสิบอ่ะเพื่อน คือเพื่อนยัดไปเถอะ พวกทรัพยากร พวกของเหลือเนี่ย ยัดไปเลย จะเก็บได้เยอะมาก ดีกว่าตู้ไม้เยอะ อืม อันนี้มันเป็นตู้เหล็กไง เก็บได้เยอะ ได้เลเวลเจ็ดสิบห้านะเพื่อน อันนี้ก็ต้องมีนะ นี่ผมก็จะแยกไปเลยเพื่อน หินส่วนหินไม้ส่วนไม้ ไฟเบอร์ส่วนไฟเบอร์อย่างเงี้ย แทสส่วนแทสคือแยกไปเลย
オッケー。
คือเก็บได้แบบไม่จำกัดนะ
หืม
จำกัดดิ มันจำกัดนี่หว่า จำกัดสามร้อยห้าสิบ เออ ประมาณนี้เพื่อน
オッケー。
ก็ไม่มีอะไรแล้ว สิ่งที่จำเป็นก็ที่ผมพูดมาก็คือพวกนี้แหละ เพื่อนก็ลองเอาไปทำดู ประมาณนี้ มีแกะด้วยเป็นไง โอเค เครื่องร้อนว่ะ ออกอาการหน่วง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เพื่อน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ได้แจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้ว อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนก็ได้นะ เพื่อนอย่าพลาด